ครับผม
ก่อนที่จะไปดูวันนี้ว่าไปต่อไหมนะครับเห็นภาพเมื่อวานก่อนไหมว่าเมื่อวานเป็นไงบ้างครับ
ครับ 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 เมื่อวานนะครับถือว่าราคาทองคำเนี่ยนะครับก็ทะเยนโทษนะครับ เมื่อเช้าก็พูดแบบแป๊กๆเลยนะครับเช้าเมื่อวานนะครับราคาทองคำนะครับก็เปิดตลาด
อืม ทะยานนะครับทะยานขึ้นมา อืม
2,899 เนาะก็ค่อยๆทะยานปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับเมื่อวานนะครับก็ไปทำไฮอยู่แถวๆประมาณ 2,927 ครับก่อนที่จะร่วงลงมานะครับปิดตลาดอยู่ที่ประมาณ 2,917 ดอลลาร์นะครับก็ถือว่าราคาทองคำเมื่อวานก็ปิดบวกนะครับติดต่อกันเป็นวันที่2นั่นเองนะครับในส่วนของราคาทองไทยนะครับก็ ค่อยๆปรับตัวขึ้นมาเช่นกันนะครับเราจะเห็นในส่วนของราคาทองคำเมื่อวานนี้นะครับโดยเฉพาะในส่วนของราคาทองคำแท่ง 96.5 น้ำหนัก 1 บาทครับเปิดตลาดอยู่แถวๆประมาณ 46,450 บาทนะครับก่อนที่จะค่อยๆทะยานปรับตัวขึ้นมานะครับแล้วก็ปิดท้ายตลาดอยู่ที่ประมาณ 46,650 บาทก็ถือว่าปรับตัวฟื้นทั้งทองไทยและทองโลกเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้เองนะครับในส่วนของราคาทองไทยนะครับเราก็จะเห็นว่าเมื่อเช้านะครับเปิดตลาดอยู่แถวๆประมาณ 2,917 นะครับก็มีการปรับตัวลงมาอีกระลอกหนึ่งนะครับโดยไปทำจุดต่ำสุดแถวๆ 2,903 นะครับก่อนที่จะกลับมาเคลื่อนไหวอยู่แถวๆประมาณ 2,909 ดอลลาร์นะครับตอนนี้นะครับโดยในส่วนของราคาทองเรียลไทม์ของออสเตรเลียเนี่ยนะครับน่าจะมีการนะครับปรับตัวลดลงมานะครับผมน่าจะประมาณการอยู่ที่ประมาณ 46,450 บาทเท่ากับว่าราคาทองคำเนี่ยมีโอกาสปรับตัวจากเมื่อวานเนี่ยประมาณ100นะครับถึง200 บาทด้วยกันนะครับฉะนั้นนะครับในส่วนของตัว fundamental นะครับเมื่อวานเกิดอะไรขึ้นต่อตลาดทองคำนะครับแล้วก็จะมีปัจจัยอะไรที่จะต้องจับตากันต่อนะครับเดี๋ยวขอรบกวนนะครับคือเชิญคุณพันธ์นะครับมาวิเคราะห์ในส่วนของสถานการณ์ที่จะส่งผลกระทบต่อราคาทองวันนี้นะครับ
โอเคคือเมื่อวานเนี้ยสิ่งที่เราเจอก็คือว่าเราเจอในฝั่งของสงครามการค้านะครับที่รุนแรงมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของทาง จีนนะครับที่มีการปรับขึ้นนะครับภาษีเนาะนะครับที่เราเห็นกันนะครับว่า โดยในฝั่งของทางการจีนเองเนี่ยก็มีการขึ้นภาษีนะครับสินค้านำเข้าจากทางอเมริกาในสินค้าเกษตรนะครับก็คือขึ้นภาษีสินค้าข้าวโพด 15% ถั่วเหลืองเพิ่มอีก 10% นะครับผมมีผลในวันที่ 10 มีนาคมแน่นอนว่าความกังวลที่เกิดขึ้นกับสงครามการค้านะครับอันนี้กลับมาแน่นอนนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้จะมีอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมก็คือในฝั่งของจัสตินทรูโดนะครับผมจะเป็นในนายกรัฐมนตรีของแคนาดานะครับส่งสัญญาณการเก็บภาษีนะครับมูลค่าเพิ่มอีกประมาณ 25% นะครับกับสินค้าของทางอเมริกา และการเก็บสินค้าดังกล่าวนะครับผมก็ บอกได้เลยนะครับว่ามันมีปัญหาต่ออเมริกาแน่นอนนะครับเนื่องจากว่าในฝั่งของ อเมริกานะครับจะเจอสินค้าที่แพงมากขึ้นเนื่องจากว่าการขึ้นภาษีสินค้านำเข้าเนี่ยนะครับมันไปเก็บภาษีสินค้านำเข้าจากตัวของราคายาครับ ยานะยาเวชภัณฑ์อะว่าง่ายๆนะครับถามว่าทำไมถึงมีเวชภัณฑ์ เพราะว่า ในฝั่งของจีนน่ะส่วนใหญ่อะเขาส่งยาไปอเมริกา แล้วพอจีนเป็นผู้ส่ง ยารายใหญ่อะครับมันทำให้การเข้าถึงเวชภัณฑ์น่ะผลิตภัณฑ์ยาของอเมริกามันแพงไปด้วย นะครับมันจึงทำให้ประเด็นตรงนี้เกิดขึ้นถามว่าทำไมทรัมป์ถึงทำแบบนั้นเป็นเพราะว่าทรัมป์บอกว่าถ้าเกิดว่าบริษัทยาประเภท ใน บริษัทยาเอกชนฝั่งไหนเนี่ยไม่อยากโดนภาษีสินค้านะครับจากทางอเมริกาต้องมาเปิดในอเมริกา ทีนี้เป็นประเด็นเลย มันแยกกันครับตรงที่ว่า คำถามคือถ้าเปิดในอเมริกาต้นทุนการจ้างงานมันแพงกว่า 25% ที่อเมริกาขึ้นภาษี แน่นอนว่าเขาไม่เปิดหรอกก็ขายยาได้น้อยลงแต่เขายังกำไรนะดีกว่าไปเปิดอเมริกาแล้วก็อเมริกาโดนภาษีสินค้านำเข้าเนี่ยโดนเรื่องของค่าจ้างนะครับที่แพงมากทำให้ ไม่สามารถที่จะทำในฝั่งของอเมริกาได้นี่เป็นประเด็นเยอะนะประเด็นใหญ่นะครับ มันทำให้การค้าทั่วโลกมันชะลอตัว นะครับผมก็เป็นปัจจัยที่เข้ามาบวกต่อทองคำอันนี้เฉพาะจีนก่อน นะครับ ส่วนในฝั่งของ บริษัทในอเมริกาตอนนี้เริ่มมีการประกาศนะครับ ว่าจะ ขึ้นราคาสินค้าในอเมริกา กับบริษัทที่เป็นพวกค้าปลีกรายใหญ่เนื่องจากว่าต้นทุนสินค้ามันสูงครับเขาก็เลยต้องผลักภาระนะครับทางภาษีเนี่ยให้กับผู้บริโภค มันเห็นได้ชัดเลยครับว่า สุดท้ายคนที่โดนเนี่ยคืออเมริกานั่นแหละนะครับที่โดน แล้วก็ล่าสุดนะครับอันนี้อัปเดตเรื่องความขัดแย้งทำให้ทองมันขึ้นเนาะนะครับแต่ล่าสุดที่ทองเนี่ยมีการย่อ แบบลึกหน่อยๆนะครับที่เราเห็นภาพกันเนี่ยก็คือว่าทรัมป์กับลัมนะครับกำลังพิจารณาข้อตกลงนะครับผมภาษีศุลกากรกับแคนาดาและเม็กซิโกนะครับหมายความว่าอาจจะเห็นการลดภาษีครับภายใต้เงื่อนไขข้อตกลงการค้าเสรีอเมริกาเหนือนะครับหรือที่เรียกว่า USMCA นะครับผม ที่เรียกกันแบบนั้นอ่ะ ถามว่าทำไมต้องทำล่ะ มันกระทบต่ออเมริกาครับมันเหมือนอารมณ์แบบถุยน้ำลายใส่หน้าตัวเองถุยน้ำลายขึ้นฟ้ามันลดหน้าตัวเอง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็คะแนนเสียงของทรัมป์ลดลง จากอะไรล่ะแน่นอนนะครับมันจะไปเหลืออะไรอะครับในเมื่อคุณขึ้นภาษีนานาประเทศขึ้นมาเข้าประเทศต้นทุนคุณแพง นะครับ มันแพงเกินทำให้ เศรษฐกิจต่างๆเนี่ยเริ่มภาคธุรกิจต่างๆเริ่มไม่พอใจในฝั่งของทรัมป์ นะครับว่าเฮ้ย คุณบอกคุณจะลดภาษีคุณก็ลดได้นิดเดียวนะครับแต่ไอ้ขึ้นภาษีต่างประเทศเนี่ยขึ้นเยอะเลยต้นทุนแพงกว่า นะครับนั่นคือภาพที่เกิดขึ้นทำให้เศรษฐกิจของอเมริกาเนี่ยมีความน่ากังวล นะครับแล้วสอดคล้องกับเมื่อประมาณปลายสัปดาห์ก่อนเนาะที่คาดว่าไตรมาส 1ของอเมริกาเองเนี่ยน่าจะเห็นการหดตัวทางเศรษฐกิจ 1.5 ถึง 1.9% โห เดือดเลยนะครับเดือดเลยเดือดเลยทรัมป์เลยผ่อนปลนครับพอผ่อนปลนเสร็จปั๊บอ่ะสิ่งที่ตามมาคือเฮ้ยสงครามการค้าไม่รุนแรงนี่หว่า นะครับมันก็เลยเริ่มเห็นการย่อตัวลงไป แล้วบอกไว้ก่อนนะครับการย่อลงมาเนี่ยถ้าเป็นรูปแบบนี้ถ้าใครอยากจะซื้อนะครับเราได้แท่งเมื่อวานมาเนี่ยเราเริ่มเห็นภาพแหละ นะครับพอได้แท่งเมื่อวานเนี่ยเราเริ่มดีใจแล้วว่าเฮ้ย เราเห็นแนวโน้มอะไรบางอย่างที่น่าสนใจกับแท่งเมื่อวานนะครับผมก็คือว่าถ้าเราตีเทรนด์กันดีๆเนี่ยเราจะพบว่า ไอ้แท่งเมื่อวานเนี่ย ถ้าราคาไม่ผ่าน 2,921 อ่ะทรงมันลงนะ ทรงมันลงต่อนะครับ หมายความว่าถ้าเกิดว่า จะ short ตอนนี้ได้ไหมผมบอกก่อนว่าถ้าจะ short ตอนนี้อย่าพึ่ง short เพราะว่าวันนี้มันมีโอกาสเห็นการผันผวนของราคา นะครับตอนนี้ไม่น่า short แต่ถ้าเกิดแบบใกล้แบบ 2,921 อย่างเงี้ยเฮ้ยเริ่มน่าสนใจแต่ stop คุณต้องไว้ที่ 2,930 นะครับส่วนใครที่อยากจะซื้อนะครับรอทะลุ 21 ก็ได้ นะครับผม ภาพตรงนี้สำคัญมากๆถามว่า นอกจากการเกิดสงครามการค้าหรือการเจรจาการค้าแล้วเนี่ยวันนี้มีตัวเลขอะไรบ้างนะครับก็คือมีอยู่2ตัวเลข1เป็นตัวเลขที่คานกันนะ ภาคของการ จ้างงานนะครับนอกภาคการเกษตร ภาคการวันนี้นะครับว่าการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของเอกชนเนี่ยคาดว่าน่าจะลดลงนะครับเหลือประมาณสัก 144,000 นะครับอันนี้เป็นปัจจัยบวกต่อทองนะ ส่วนปัจจัยลบนะครับคือในภาคบริการของอเมริกานะครับประกาศโดย ISM คาดการณ์ว่าจะขยายตัว 53 จุดนะครับผมก็เป็นปัจจัยที่ เข้ามาลบทอง นะครับมันเป็นภาพที่ค่อนข้างคล้ายกัน เราก็เลยบอกว่าเฮ้ยราคาเนี้ยไม่น่านะครับแต่ถ้าเกิดว่าใกล้ๆ 2,921 เนี่ยเฮ้ยเริ่มน่าสนใจจะ short แต่ถ้าเกิดทะลุก็ต้องตาม long นิดนึงนะแต่ตาม long เนี่ยด้านบนก็อยู่แถวประมาณ 2,930 กับ 40 นะไม่ได้ไกลขนาดนั้นนะครับบอกไว้ก่อน ช่วงนี้จะเล่นยากมากๆนะครับเล่นยากจริงๆแล้วก็ต้องตามว่า ตัวของทรัมป์เองเนี่ยเจรจาจริงหรือเปล่า ถ้าเจรจาจริงๆนะครับก็ดีก็จะเป็นปัจจัยที่ลบต่อทอง นะครับผมนี่คือภาพของทองคำแล้วก็ปัจจัยพื้นฐานครับต่อที่พี่เลยครับ
ครับแน่นอนครับว่านะครับตอนนี้เราจะเห็นว่า Gold Spot นะครับวิ่งอยู่ที่ประมาณ 2,908 นะครับหากดูในส่วนของภาพรวมใหญ่เนี่ยนะครับจากกราฟ Time Frame ราย 1 วันเราก็จะพบว่าตอนนี้นะครับทองนะครับก็ยังคงเป็น bullish trend อยู่นั่นเองนะครับผมนะฮะระหว่างการขึ้นแน่นอนครับจะมีการสลับการพักตัวลงมาเป็นระยะนะครับซึ่งตอนนี้นะครับก็จะเป็นเฟสของการระยะพักตัวนะครับซึ่งเราจะเห็นการพักตัวใหญ่ล่าสุดเนี่ยในช่วงของเดือนพฤศจิกายนตอนนี้นะครับตาม seasonal นะครับก็จะเป็นช่วงของประมาณมีนาคมที่อาจจะเห็นการชะลอตัวของราคาลงมานั่นเองนะครับหากราคาทองคำนะครับก็มีการปรับตัวย่อลงมาเราก็มองว่านะครับเปอร์เซ็นต์ในการย่อเนี่ยนะครับก็ยังมีอยู่ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับผมนะมองเป้าก็อยู่อย่างน้อยๆประมาณ 2,830 นะครับหรือ test เส้นเฉลี่ย 50 วันนะครับฉะนั้น base ตั้งรับหรือจุดที่เข้าซื้อจุดใหญ่นะครับสำหรับราคาทองดีๆเนี่ยน่าจะอยู่ในโซนนี้มากกว่าซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็เหมือนลงมาให้ test ซื้อไปแล้วนะครับ 2,830 นะครับก่อนที่จะปรับตัวขึ้นมานะครับแถวๆประมาณ 2,930 นะครับนี่ก็ได้ยกหนึ่งนะครับผมถามว่าการพักตัวยังจบไหมนะครับก็ยังมองว่ายังไม่จบนะครับผมนะฮะเมื่อวานนะครับราคาทองคำนะครับก็ยังไม่สามารถเบรก 2,930 นะครับหากยังไม่มีการสร้าง high ใหม่เร็วๆนี้แน่นอนก็อาจจะมีการย่อตัวลงมาแต่สุดท้ายนะครับก็ยังมองว่านะครับเป็นการย่อนะครับหรือสะสมพลังขึ้นใหม่นั่นเองนะครับผมนะทุกรอบของการปรับตัวแน่นอนครับเราจะเห็น all time high ใหม่อยู่ต่อเนื่องเลยนะครับนี่ก็คือภาพใหญ่นะครับที่ทองคำเนี่ยนะครับยังเป็น bullish นะครับหรือเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับฉะนั้นใครที่จะรอเป้านะครับ 3,000 ดอลเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นเป้าที่อาจจะต้องรอหน่อยนะครับรอให้พักตัวจบก่อนนะครับพอพักตัวเสร็จเราก็อาจจะเห็นการปรับตัวขึ้นไปต่อนะครับเหมือนช่วงของปลายปีที่ผ่านมานะครับนี่ก็คือภาพรวมใหญ่นะครับทีนี้ตัดกลับมานะครับผมนะอย่างที่เราบอกเลยนะครับว่าช่วงของประมาณสักปลายเดือนกุมภาพันธ์มันเป็นช่วงของการพักตัวของราคาทองซะส่วนใหญ่นะครับหลายๆปี direction จะเป็นในลักษณะนั้นนะครับแล้วก็สัญญาณที่จะปรับตัวฟื้นอีกแล้วรอบหนึ่งจะเห็นเมื่อไหร่ล่ะอาจจะเป็นกลางเดือนมีนานะครับผมหรืออาจจะเป็นช่วงประมาณเข้าสู่นะครับเทศกาลสงกรานต์ขึ้นไปนะครับเปอร์เซ็นต์ในการปรับตัวเนี่ยน่าจะมีโอกาสในการปรับตัวที่สูงขึ้นกว่าต้นปีนะครับแล้วที่เห็นได้ชัดเนี่ยเราอาจจะเห็นราคาทองเนี่ยปรับตัวสูงเนี่ยนะครับในช่วงของไตรมาสที่3ไตรมาสที่4นะครับซึ่งเป็น seasonal ที่ทองคำมีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นไปต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับฉะนั้นหากเห็นการพักตัวในระยะนี้ผมก็มองว่านะครับก็จะเป็นจังหวะในการทยอยสะสมทองแล้วกันนะบอกอย่างนี้เลยก่อนนะครับผมนะเรามีการเก็บมารอบหนึ่งละในเดือนพฤศจิกายนนะครับและรอบนี้นะครับเราก็มองว่านะครับจังหวะน่าเก็บเนี่ยนะครับถ้าพักตัวในรอบนี้ก็ยังเป็นจังหวะที่น่าจะไปเก็บของนะครับมาเพิ่มอีกไม้หนึ่งนะครับผมนะฮะนี่ก็คือในส่วนของภาพรวมนะครับที่ยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่แต่ว่าตอนนี้ยังมีการพักตัวเล็กๆบ้างนะครับทีนี้ตัดกลับมานะครับในส่วนของภาพรวมระยะสั้นสำหรับการ เทรดระยะสั้นโดยนะครับทุกคนจะต้องจับตาในส่วนของตัวดอลลาร์นะครับ ดอลลาร์ก่อนหน้านี้เห็นไหมครับว่ามีการทยอยอ่อนค่าลงมาอย่างต่อเนื่อง ฉะนั้นตลาดทองเลยสามารถนะครับ rebound กลับขึ้นมาได้บ้าง แต่ตอนนี้นะครับเราจะเห็นว่าในส่วนของตัว RSI Indicator นะครับเร่งเข้าสู่เขตขายมากนะครับหรือ oversold นั่นเองนะครับถ้าจุดนี้เป็นจุดกลับตัวจริงนะครับระวังนะครับทองคำเนี่ยนะครับจะกลับมาแพ้ทางกับดอลลาร์ต่อนะครับผมนะถ้าดอลลาร์มีการ rebound ปรับตัวขึ้นจุดนี้นะครับทองเสี่ยงอาจจะไปพักตัวต่ำกว่า 2,900 ได้นะครับผมนะฮะซึ่งตอนนี้ก็ดูในส่วนของทางเทคนิคนะครับดอลลาร์มีโอกาส rebound ค่อนข้างสูงนะครับรอ confirm ในส่วนของ Action Price แท่งเขียวๆใหญ่ๆสักแท่งหนึ่งนะครับทองคำเนี่ยนะครับอาจจะเผชิญแรงกดดันต่อนะครับแต่กลับกันนะครับหากดอลลาร์ยังอ่อนค่าอย่างต่อเนื่องทองก็ยังคงไปต่อนั่นเองนะครับทองคำนะครับแน่นอนในปัจจัยการลงทุนระยะสั้นเนี่ยนะครับเราเก็บของได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับ 2,830 2,850 นะครับซึ่งนะครับก็เป็นจุดนะครับที่เขาไปทำจุด oversold นะครับผมส่วนใหญ่แล้วนะครับจุดขายมากเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เขาก็จะไป take สั้นๆในการฝั่งซื้อนั่นเองนะครับเพราะว่ามีเปอร์เซ็นต์สูงที่ราคาทองมันจะ rebound กลับมานะครับและตอนนี้มันก็กลับกันละเมื่อวานมันดิดไปที่ 2,930 นะครับเราเห็นจังหวะ overbought หรือจุดซื้อมากนะครับผมแน่นอนมันจะสิ่งที่ตามมาก็คือแรงเทขายลงมาในตลาดนะครับส่งสัญญาณการพักตัวนะครับฉะนั้นนะครับหากมีการพักตัวนะครับง่ายๆก็คือประมาณสัก 2,995 2,895 นะครับ 2,880 นะครับก็ถือว่าเป็นจุดรับนะครับระยะสั้นที่จะเข้าไปซื้อนะครับสำหรับการเก็งกำไรระยะสั้นนะครับผมนะฮะนี่ก็คือในส่วนของภาพรวมนะครับผมที่ยังอยู่ใน stage การพักตัวนะครับผมนะหากเขายังประคองเหนือ 2,909 นะครับผมในระหว่างวันได้หรือ 2,900 เนี่ยนะครับเปอร์เซ็นต์ในการไปต่อเนี่ยค่อนข้างมีนะครับผมนะฮะเป้าอย่างน้อยๆวันนี้เราจะได้เห็นนะครับ 2,915 2,930 นะครับ ราคาทองไทยน่าจะอยู่แถวๆประมาณ 46,000 นะครับ450 ถึง 600 บาทนั่นเองนะครับส่วนเป้าซื้อนะครับผมแน่นอนนะครับ 2,895 ถึง 2,880 นะครับ range จะเป็น 46,300 ถึง 46,100 บาทนั่นเองนะครับผมนะฮะนี่ก็คือจุดเข้าซื้อนะครับในกรอบการลงทุนระยะสั้นนะครับแน่นอนนะครับตอนนี้นะครับจะเป็นขาขึ้นได้นะครับอย่างที่บอกต้องกลับมายืน 2,915 ให้ได้เท่านั้นเพราะว่าเป็นการยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยทั้งหลายแล้วก็ถือว่าเป็นการนะครับยืนเหนือกลุ่มก้อนเมฆคลาวนะครับผมนะที่ทำหน้าที่เป็นแนวต้านตอนนี้ถ้าเบรกไปได้นะครับสถานะฝั่ง buy เนี่ยจะกลับมาได้เปรียบตลาดนะครับเหมือนในอดีตที่ผ่านมานั่นเองที่เรา buy นะครับราคาก็ปรับตัวขึ้นปรับตัวขึ้นนะครับผมทำ high สูงขึ้นแต่ตอนนี้มันยังจมอยู่ใต้ก้อนเมฆอยู่ฉะนั้นหากยังฝ่าก้อนเมฆตรงโซนนี้ไปไม่ได้อาจจะเป็นในลักษณะการขึ้นเพื่อการปรับตัวลงต่อนั่นเองนะครับผมนะฉะนั้นยังมองว่าเก็งกำไรอยู่ในกรอบนะครับ sideway นะครับ 2,860 ถึง 2,930 นะครับแล้วลองดูว่าจะเบรกข้างใดข้างหนึ่งนะครับนี่ก็คือภาพรวมในส่วนของราคาทองโลกและกลยุทธ์การลงทุนครับมาตัดกลับมาในส่วนของค่าเงินบาทกันไหมครับคุณท่านนะครับบาทวันนี้นะครับส่งสัญญาณอ่อนค่าบ้างแล้วหรือยังครับผมหลังจากที่แข็งค่าในระยะสั้นมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับผม
ในฝั่งตลาดเองเนี่ย เราก็เริ่มเห็นภาพแล้วล่ะว่า มันมีความน่ากังวลอะไรบางอย่าง นะครับ ถามว่าความน่ากังวลที่เราพูดถึงเนี่ยมันคืออะไร นะครับ ผมก็ต้องบอกว่า ความน่ากังวลที่พูดถึงอะคือ คนใช้นโยบายครับที่น่ากังวล ถามว่าอยู่ดีจะไปพูดถึงคนใช้นโยบาย เมื่อวานเนี้ย มีเรื่องเรื่องหนึ่งที่ต้องคุยกัน นะครับ มีการออกมาพูดของนายเผ่าภูมินะครับ โรจนสกุล นะครับผม ผู้ช่วย รัฐมนตรีการคลังนะครับ กล่าวถึงดัชนีตลาดหุ้นไทยนะครับ ที่ต่ำที่สุดในรอบ 5 ปี เขาบอกว่าคำพูดเขาเลยนะครับ คนที่ฉลาดจะมองพื้นฐานทางเศรษฐกิจ และจะมองสิ่งนี้เป็นโอกาสนะครับ ส่วนคนที่ไม่ฉลาดจะตื่นเต้นนะครับ และมองเห็นโอกาสในสิ่งนี้ สิ่งที่ผมเห็นก็คือว่า เขาเห็นโอกาส คำถามคือ คนที่ เป็นคนกำหนดนโยบายเนาะ เป็นรองคนที่กำหนดนโยบายเรื่องเศรษฐกิจ นะครับ ยังไม่ยอมเอาข้อมูลมาคุยกันเลย เขาแค่บอกว่ามีโอกาส คำถามคือ เวลาจะ คนที่จะคุยได้จริงๆอะครับ เขาต้องอ่านเศรษฐกิจให้ออกว่า เศรษฐกิจมันเป็นแบบไหน ถ้าในมุมที่ผมเจอตอนเนี้ย คำถามคือ การบริโภคอะ ที่ผมทำไว้เลยนะครับว่า เฮ้ย มันแค่นี้แบบสั้นๆนะ เมื่อเช้ามีเวลาแค่ประมาณสักไม่เกินครึ่งชั่วโมงตอนเช้า แค่ดูสั้นๆเนี่ยว่าเศรษฐกิจมันโตยากจากการที่มีหนี้ครัวเรือนเนี่ยที่ค่อนข้างสูงนะครับ เกือบๆจะ 90% ต่อ GDP เนาะ นะครับ การลงทุนต้นทุนแพง น้ำมันแพง แพงกว่าที่อื่น แรงงานก็แพงกว่า นะครับ แล้วก็มีความไม่แน่นอนทางการเมืองเอง แล้วก็การลงทุนภาครัฐนะครับ เพดานหนี้จะเต็มเพดานหนี้อยู่แล้ว 70% ถ้าเกิดเพิ่มขึ้นไปเนี่ย ก็อาจจะมีเครดิตเรตติ้งที่โดน downgrade ลงไปอีก การส่งออกโดนกำแพงภาษี คำถามคือ โอกาสที่จะเห็นว่าเฮ้ยตลาดหุ้นจะขึ้นในช่วงเนี้ยมันอาจจะยากสักหน่อยนะครับ ผมอะเลยก็เลยยังกังวลครับว่าถ้ามีคนลักษณะที่คิดแบบเนี้ยอยู่ หมายความว่า คุยโดยที่ไม่มีข้อมูลพื้นฐานมารองรับว่าโอกาสที่คุณเห็นน่ะคือโอกาสแบบไหน มันอันตรายมากๆนะครับกับคนคิดแบบเนี้ย เพราะคุณเป็นคนที่คุณที่เข้าถึงข้อมูลได้เยอะมากที่สุดอะ ขนาดคุณเข้าถึงข้อมูลที่มากถึงขนาดเนี้ยคุณยังไม่บอกตัวเลขเลยว่า โอกาสที่มันจะเป็นพื้นฐานเนี่ย มันมีตรงไหน นะครับ มันเลยน่ากังวลในมุมผมนะผมบอกก่อนโอ้โฮพอเห็นภาพแบบเนี้ย ไม่รู้ว่านี่คือการคิดว่าจะเรียกความเชื่อมั่นหรือทำลายความเชื่อมั่นนะผมบอกก่อน นะครับเพราะเนื่องจากว่าณตอนนี้นะครับความเชื่อมั่นเนี่ยมันไม่ค่อยมีอยู่แล้ว นะครับแทนที่จะบอกว่าเฮ้ยการลงทุนมีต่างชาติเข้ามาเพิ่มกี่ร้อยล้านมาในส่วนไหนมาแบบไหนมันจะดีขึ้นเพราะอะไร กลับไม่บอกกลับใช้ความรู้สึกบอกว่าเป็นโอกาส นั่นแหละคือสิ่งที่น่ากลัวนะครับโอเค พอคนคุมเรื่องนโยบายนะครับที่ไม่ได้มีข้อมูลอะไร นะครับ คือไม่ได้พูดข้อมูลที่ความเป็นจริงนะครับก็ ทำให้ เราก็เหมือนอยู่ในฝันแหละนะครับที่ไม่รู้ว่าเศรษฐกิจมันจะเป็นยังไงต่อนะครับแต่เศรษฐกิจมันดูได้อยู่แล้วล่ะแบงก์ชาติทำข้อมูลออกมาได้ดีครับ เศรษฐกิจกังวลทุกภาคส่วนนะบอกก่อน นะครับผมก็เมื่อคนกำหนดนโยบายนะครับเป็นสภาพนี้นะครับก็ บอกได้เลยว่า บาทเราอะกลับไปอ่อนอยู่แล้วครับ มันเมื่อวานเนี่ยมันลงมาลึกจริงๆนะครับ34บาท46ตังค์นะครับแล้วเขาก็เริ่มกลับขึ้นไป ถามว่ามันกลับขึ้นมามีโอกาสอ่อนต่อไหมตอนนี้คือถ้าไม่หลุด33บาท4 33บาท30อ่ะจะเห็นการอ่อนต่ออยู่แล้ว นะครับภาพมันอ่อนต่อ เนื่องจากว่าเศรษฐกิจบ้านเราไม่ได้ดูดีอะไรเลยครับเลย นะครับ โอเค แล้วก็ถ้าเห็นนะผมว่าไม่ต้องดูเฉพาะช่องผมหรอกนะครับผมดูช่องอื่นๆน่ะ นักวิเคราะห์ท่านอื่นน่ะ แนวทางเดียวกันครับแนวทางเดียวกันหมายความว่าเห็นด้วยกันแหละว่า คือการกระตุ้นเศรษฐกิจอ่ะ ยังไม่ชัดเลยเขาบอกขออีก2สัปดาห์ในการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจคำถามคือโอ้โห แม่ เข้ามาดูเศรษฐกิจขนาดนี้ยังไม่มีแนวคิดว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจยังไงนะครับแล้วก็เศรษฐกิจอันเก่าที่ใช้ไปเนี่ย ก็ไม่ได้ผล นะครับภาพมันก็เลยแบบบอกว่าเฮ้ย ถ้ายังคิดกันไม่ได้แบบเนี้ยนะครับบ้านเรามันเจริญยากนะครับผมโอเค แล้วก็บาทมันอ่อนอยู่แล้วถ้าใครอยากจะสะสมนะครับเมื่อวานเนี่ย33บาทเมื่อวานเราแนะนำตั้งแต่33บาท60ตังค์50ตังค์ให้เข้านะครับ จุดสต็อปก็อย่างที่บอก33บาท30ตังค์นะครับ รอบนี้ก็น่าจะเป็น34บาทที่ขึ้นไปแหละนะครับเล่นรอบได้ครับสั้นๆแต่ท่านควรเล่นให้จบก่อนในช่วงเวลาของ ก่อนวันที่20หรือสิ้นเดือนนะเพราะว่า ช่วงของเดือนเมษามันจะมีเงินไหลเข้าค่อนข้างเยอะ นะครับเนื่องจากว่าต่างชาติเนี่ยมาเที่ยวในฝั่งของสงกรานต์บ้านเรา มันก็เป็นปัจจัยที่ค่อนข้างบวก นะครับก็แนะนำว่าถ้าเล่นสั้นได้นะครับผมในฝั่งของการเล่นสั้นๆก็ใน TFEX ครับ ก็คือใครอยากลงทุนสั้นๆนะครับ ก็แนะนำนะครับเป็นซีรีส์USD Future Series H25 นะครับราคานี้สะสมได้ นะครับราคาแถวเนี้ยดีเลยนะครับ33บาท50 33บาท5 40เก็บได้หมดครับสต็อปลึกๆ33บาท30ตังค์ นะครับถ้ารอบนี้ไปถึง34บาทกำไรจะอยู่ที่ประมาณ400บาทต่อสัญญานะครับลงทุนเริ่มต้นประมาณ 1,000 บาท 1,100 นะครับมีทอนหน่อยๆ โอเคถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากเปิดบัญชีกับทาง CAF นะครับผมก็แนะนำนะครับเดี๋ยวเราวางลิงก์ไว้ให้เนาะนะครับในการเปิดบัญชี นะครับก็จะเห็นภาพที่สามารถลงทุนได้ครับในฝั่งของการอ่อนค่าเนาะลงทุนเริ่มต้นน้อยครับประมาณแค่
ครับ
1,000 กว่าบาท 1,100 บาทนะครับมีทอน นะครับโอเคบาทที่อ่อนนะครับทำให้ยังไงต่อในฝั่งของ ทองคำไทยนะครับ ทองคำไทยเองเมื่อวานเราแนะนำเข้า 46,200 นะครับกับ 46,000 ถ้วนๆเนาะ
ครับ
ถึงครับเมื่อวานลงมาถึงเกือบถึงนิดนึงนะครับมาอยู่ที่ 46,230 บาทถ้าใครไหวตัวเข้าไปแล้วนะครับณตอนนี้กำไรท่านอยู่ที่มันเกือบๆ200 บาทนะครับถามว่าปิดกำไรได้ไหมก็ปิดได้นะครับผมปิดได้นะแล้วก็วันนี้ลุ้นสูงสุด
อา
46,600 นะครับผมมีโอกาสเห็นนะครับ โอเคแล้วก็อย่างนี้เพิ่มเติมที เมื่อวานเนี่ยเราคุยกับลูกค้าตอนกลางคืนปรากฏลูกค้าบางท่านเนี่ยยังไม่ได้มี
ครับผม อืม
บัญชีที่สามารถเทรดแบบ ออนไลน์ได้ คือต้องรอร้านค้าเปิด
ครับผม
นะครับพี่มีแนะนำยังไงบ้างไหมว่าสำหรับคนที่เฮ้ยอยากออนไลน์หรือว่าเนี่ยมียังไงบ้างครับ
ครับแน่นอนนะครับในส่วนของ Osiris ครับเราจะมีในส่วนของ Product นะครับก็คือทองคำแท่ง 96.5 น้ำหนัก 1 บาทเนี่ยที่ทุกท่านเนี่ยนะครับสามารถซื้อในรูปแบบนะครับออนไลน์ได้นะครับก็ราคาเนี่ยก็จะเคลื่อนไหวทั้งกลางวันและกลางคืนเลยนะครับปิดถึงตี 4เลยด้วยซ้ำไปนะครับผมสำหรับใครที่สนใจในการซื้อขายทองคำออนไลน์นะครับก็แนะนำได้เลยว่า Osiris ครับมีฟังก์ชันในส่วนของแอปนะครับที่ตอบโจทย์อย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันการตั้งราคาซื้อขายนะครับเริ่มต้นที่1บาททองนะครับผมและที่สำคัญเลยก็คือนะครับซื้อทองกับ Osiris ครับสามารถแลกเป็นทองจริงนะครับแล้วก็จัดส่งไปรษณีย์ถึงบ้านท่านได้เลยนะครับผมก็สำหรับใครที่ไม่ค่อยสะดวกนะสำหรับการไปร้านทองท่านก็สามารถนะครับไม่พลาดทุกจังหวะการลงทุนในการซื้อขายทองคำภายในวันได้เก็งกำไรระยะสั้นได้นะครับก็จะแนะนำนะครับ Product ตัวนี้นะครับผมนะหากใครที่สนใจนะครับท่านสามารถนะครับทักแชทเข้ามานะครับผมนะที่ช่องทางนะครับออนไลน์ตรงนี้ได้นะครับผมและก็ที่สำคัญเลยก็คือนะครับตรง QR ตรงหน้าจอนะครับก็จะมี QR code ตรงนี้นะครับท่านสามารถแคปหน้าจอตรงนี้นะครับแล้วก็ไปสแกนนะครับในการซื้อขายนะครับหรือปรึกษาเจ้าหน้าที่ก่อนการลงทุนได้นะครับผมนะฮะแน่นอนทองคำในแอปพลิเคชันเป็นราคาทองคำเรียลไทม์นะครับราคาทองคำเรียลไทม์เป็นยังไงนะครับก็คือราคานะครับอ้างอิงทองโลกเลยนะครับส่วนใหญ่เราจะเห็นว่าราคาทองเนี่ยนะครับก็จะเคลื่อนไหวนะครับ อยู่ใกล้ๆประมาณในส่วนของราคาสมาคมนะครับบางจังหวะเนี่ยนะครับก็จะมีช่วงจังหวะที่ถูกกว่านะครับของสมาคมด้วยนะครับผมนะก็อยากแนะนำเลยในส่วนของ Product นะครับของตัวนะฮะแอปพลิเคชัน Osiris Investment ครับผม
ครับ
โอเคครับ
แล้วเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ตอนนี้ จะมีในฝั่งของการแถลงของคุณทรัมป์ นะครับ เนี่ยเดี๋ยวมีแถลงคุณทรัมป์นะครับ ล่าสุดที่แถลงเดี๋ยวผมส่งลิงก์ไปให้เนาะเผื่อใครอยากจะติดตาม real time นะครับว่า คุณทรัมป์เนี่ยมีการแถลงอะไรบ้างนะตอนนี้ รอฟังอยู่แหละนะครับ ว่าถามว่าในการแถลงเนี่ยตอนนี้ คุณทรัมป์ยังไม่ขึ้นมา นะครับยังไม่ได้ขึ้นมา เลย การแถลงเนี่ยจับตาในหลายส่วนนะครับ อย่างแรกเนี่ยก็คือว่า เลยคือตอนนี้ การเจรจานะครับกับแคนาดาเม็กซิโกจีนเป็นยังไง นะครับ แล้วก็อย่างที่2นะครับผมก็คือว่าการแรงงานเนี่ยมองว่าจะกระทบเท่าไหร่ คุณทรัมป์เองเนี่ยมีการส่งสัญญาณในแบบไหนนะครับกำลังจะอีกสักพักก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับ เราก็จะเร่งให้จบไวก่อนท่านจะได้ดูต่อนะครับ หรือถ้าเกิดใครบอกว่าเฮ้ยฉัน ไม่มีเวลาว่างนะครับ อยากติดตาม ข่าวสารนะครับยังไงได้บ้าง แนะนำนะครับผม เข้ามาในห้องของทาง CAF นะครับ CAF ได้เลยนะครับผมก็คือเดี๋ยวผมวางลิงก์ไว้ให้เนาะนะครับในการเข้ามารับฟังนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยทรัมป์เนี่ยคุยอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราพยายามสรุปให้เร็วที่สุดนะครับ เท่าที่เป็นไปได้เลย นะครับ โอเคแล้วผมก็รอฟังอยู่แหละนะครับ ลิงก์ผมฝากไปด้านล่างนะครับเอารหัสเข้ากลุ่มพิมพ์คำว่า CAF TFEX ตัวใหญ่ทั้งหมด นะครับผมวางมาให้แหละ นะครับ โอเคอ่ะภาพตรงนี้ก็จับตาดีๆนะครับผมในทอง